รถฟอร์กลิฟต์เปิดขวดครับ
รถมันได้ จริงเหรอ
เฮ้ย
เริ่มจับเวลาครับ ขวดสุดท้ายขวดสุดท้าย อุ้ยหลุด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 เวลาเวลาโอ้โห ยังมีกดดันมากกว่านี้นะ
โห
ครับ
ทาง Guinness World Record เขาท้าทายคนคือ
ค่อยๆหยิบมาทีละอันแล้ววางไปแบบนี้เหรอ
เขาท้าเรียงวางแนวตั้งแบบนี้ครับ
เฮ้ย
สถิติโลกคือ สิบหกใบรายการเลยท้าทายเขาให้ทำสิ่งนี้ ถ้าถอยออกมาคือได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เป๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อนายประสงค์แก้วสะแสนครับ ชื่อเล่นชื่อกานต์ อายุ ยี่สิบสี่ ปี มาจากจังหวัดราชบุรีครับ
กานต์ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานขับรถครับ ที่โรงงานกระดาษในจังหวัดราชบุรีครับ
ถามนิดนึงรถที่ขับเนี่ยมันเป็นประเภทคือรถขนของเหมือนรถปกติที่พวกเราใช้กันอยู่แล้วเป็นกระบะอะไรอย่างนั้นป่ะคะ
ไม่ใช่ครับ
มันเป็นยังไงคะ
เป็นรถโฟล์คลิฟต์ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วความยากของการขับรถประเภทนี้มันคืออะไรอะคะ
ครับ
คือต้องมีสติให้มากๆเลยครับ เพราะว่าเราอ่ะต้องขับรถยกสินค้าที่มีมูลค่ามากของเขาอ่ะ ถ้าสินค้าเสียหายเราก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบอะครับ
โอ้ย
มันมีการแข่งขันไหมครับแบบใครเร็วกว่ากันหรือใคร แม่นกว่าผมมีไหมฮะ
คือทาง เอส ซี จี ทางโลจิสติกได้จัดกิจกรรมแข่งขันโฟล์คลิฟต์ขึ้นมาครับ
อ๋อมีแข่งด้วยเหรอครับ
มีครับ จัดมา สี่ ปีแล้วครับ แต่ตัวผมเองอ่ะ ได้ไปแข่งมาทั้งหมด สาม ครั้งครับ และปี สองพันสิบเก้า นี้แข่งประมาณ หกสิบ กว่าคนครับ
โอ้โห ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
จาก ทั่วทุกภาคทั้งประเทศครับ
แล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ครั้งที่สี่ได้รางวัลชนะเลิศสุภาพบุรุษนะครับ โฟล์คลิฟต์มาครับ
โอ้
โอ้โห
เท่ตรงนี้แหละ
และนี่คือสิ่งที่เราท้าทายการในภารกิจแรกครับเรามีขวดตั้งอยู่สามขวดนะครับการต้องเปิดขวดต่อเนื่องให้ได้ทั้งสามขวดและความยากของโจทย์นี้นะครับ การต้องเปิดขวดสามขวดนี้ภายในเวลาสามสิบวินาทีครับ เริ่มจับเวลาครับ มาแล้วครับ ต้องกะจังหวะครับต้องพอดีครับ
เฮ้ย
ขวดแรกโอ้โห กระเด็นครับฝากระเด็นครับ
แม่นว่ะ
เวลาครับดูเวลาด้วยครับ
เฮ้ยสุดสุด
ขวดที่สอง โอ้โหเหลือเหลือสิบวิครับ ขวดสุดท้ายขวดสุดท้าย อุ้ยหลุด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 เวลาเวลาโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมันว่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอด ท่านกรรมการครับเราเห็นว่าง่ายแต่มันไม่ง่ายเลยนะครับ
ค่ะ
คือทีมงานก็บอกตกใจมากเพราะเราไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ได้
โอ
อืม้
คือง่ายมาก เราเลยคิดอีกหนึ่งโจทย์ครับเรามีติดอุปกรณ์ใหม่เข้ามาครับนี่คือติดตั้งเข้าไปที่งาครับ
โอ้ อ่าอ๋อ
ทีมงานนำแก้วมาครับ แล้ววางไข่ไก่ลงไปครับ
อ๋อไม่ได้ตรงๆด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่แนวตรงนะครับ
เออ
ทางคณะกรรมการครับความยากที่สุดคือ เราท้าเขาทำสิ่งนี้ภายในเวลา
เลี้ยว
เอาอีกแล้ว
หนึ่งร้อยวินาที
ครับ
และที่จุดสุดท้ายครับ มีภาชนะอยู่ คำถามคือว่าเราจะสามารถทำยังไงให้ไข่ซึ่งอยู่ในแก้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เทลงไปได้โจทย์นี้ยากมากนะครับมันมันคือเรื่องของวัตถุที่หนักหลายตันนะครับแต่ไปทำอะไรกับบางสิ่งที่เบาบางแล้วก็แตกง่าย ต้องโอ้โหนี่เล็งนะครับนี่คือเล็งครับ
ต้องใจเย็นๆเลย
ค่อยๆยกครับสมดุลต้องต้องได้นะครับ
เออ
อ้าวดีครับมาดีครับมาดีครับ
เฮ้ย
เวลาผ่านไปแล้ว เกินยี่สิบวิแล้วครับ
มันเอียงนิดนึงนะน่ะ
เออ
แล้วต้องไปแบบซิกซักนะครับมาแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยอย่ามีอะไรกระแทกหรืออะไรเลยนะ
ต้องแบบเวลาหักต้องหัก smooth จริงๆนะต้องหักใช่ป่ะหักให้มันแบบ
นี่คือเลี้ยวครับ โอ้โหนี่โค้งมากนะครับ
โอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
สุด
ไข่ มันมีขยับไปขยับมานะครับ เวลาตอนนี้เหลือสี่สิบวินาทีครับ นี่คือความยากที่สุดครับ
เอาแล้ว
จะเทไข่ยังไงครับ
เออจะเทยังไงอะนึกไม่ออกเลยอะ
เทเฉพาะไข่นะครับแก้วต้องอยู่นะครับ
เอ้ยอ๋ออ๋อใช้อันนี้งัด
ๆอ๋อ ปัดปัดแก้วให้โดนนะ
เทเฉพาะไข่นะครับ ทำอะไรครับการทำอะไรครับ
ทำให้รถมันสั่นครับ
ทำให้รถสั่นครับ
โอ้ยทำให้รถสั่นก็ได้เหรอ
โอ้ย โอ้ย
เวลาเหลือไม่ถึงสิบวิแล้วครับ
โอ้ย
เจ็ดวิครับ
โอ้
เวลา
ย
เวลาเหลือสามโอ้โห โอ้โหทีมงานไปเช็คข้อมูล ว่ามีใครเล่นอะไรแบบนี้กับรถฟอร์กลิฟต์ไหม
อืม
ก็พบว่าทาง Guinness World Record เขาท้าทายคนลำเลียงอุปกรณ์แบบนี้ครับทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
นี่คือเด็กเสิร์ฟใช่ไหมเนี่ย
นี่คือ แก้วครับสิ่งนี้เขาท้าทายอย่างไรครับบันทึกเป็นสถิติโลก
เรียงเหมือนที่เขางานเลี้ยงอ่ะอ่าไว้ตรงกลางตรงกลางไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
อ่า
อ่าโอ้ย
เออ
อันนี้ง่ายไปพี่
ไม่ทำเอง
อ่า
เออ
ที่เขาท้าเนี่ยเขาท้าเรียงแนวนี้ครับ
อุ้ยแค่นี้ก็เอียงแล้ว
ให้มันให้มันอย่างนี้อะครับ
คือ
ค่อยๆหยิบมาทีละอันแล้ววางไปแบบนี้เหรอ
เขาท้าเรียงวางแนวตั้งแบบนี้ครับ
เฮ้ย
สถิติโลกคือสิบหกใบรายการเลยท้าทายเขาให้ทำสิ่งนี้โดยกำหนดโจทย์ว่าให้เรียงแก้วเป็นแนวตั้งให้ได้ สิบใบครับ ไปดูกันว่าการจะทำภารกิจนี้ได้หรือไม่โอกาสสองครั้งครับ
ครับ
ทีมงานครับภารกิจสุดท้ายครับโจทย์นี้ไม่จำกัดเวลานะครับเพราะว่าต้องเน้นสมาธิครับ เริ่มเข้าสู่ภารกิจแล้วครับ นี่คือต้องใจเย็นสุดๆ
โอ้ยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
แก้วแรกยังง่ายอยู่ครับแต่แก้วต่อไปคือต้องวางซ้อน
ครับ
จะยากครับ
คือจังหวะที่วางแก้วสองบนแก้วหนึ่งเนี่ย ยากแล้วแก้วสามบนแก้วสองก็จะยากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
จังหวะครับ ต้องพอดีนะครับ แก้วที่สอง โอ้ยอย่าเอียงนะครับ
อืม
วางดีครับ
โหนิ่งมาก
โอเคโอเค
ไปที่ แปดครับ
โอ้ยตรงดิ่ง
ไปที่เก้านะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนขอบขอบขอบ
โอ้ย
เอ้ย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 
ไปที่เก้า
เขย่าเขย่า
เอ้ยได้ไหม ใบที่เก้าได้ครับใบที่เก้าได้ครับเหลืออีกใบเดียวครับใบสุดท้ายครับ ใบที่สิบครับ
ใจเย็นสุด
เฮ้ย
ใบที่สิบ ถ้าถอยออกมาคือได้นะครับ ต้องถอยพอดีนะครับ
เมื่อกี้นึกว่ามัน
นึกว่าเอียงตกใจ
นี่เขาระเบิดอารมณ์ครับ
ดีใจแล้วเขาดีใจแล้ว
โอ้โหดีใจดีใจดีใจมา ทางคณะกรรมการครับ Guinness World Record เนี่ยเขาเรียงได้สิบหกใบ ตอนนั้นเนี่ยการเรียงได้สิบใบ รายการก็เลยขอท้าเพิ่มว่าการจะเรียงได้มากกว่าสิบใบขึ้นไปได้อีกกี่ใบ
อืม
เอาใจช่วยคนไทยของเราครับ และนี่คือใบที่สิบเอ็ดนะครับมันเอียงนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามองเป็นแนวแนวแนวเดียวกันนะครับ
ได้แล้ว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 
สิบเอ็ดได้ครับนี่คือสถิติของประเทศไทยนะครับ ไปที่สิบสองครับ
โอ้
โอ้โห แก้วมีสั่นนะครับ
อุ้ยได้ด้วย
ไปที่สิบสองครับ
เนี่ยมุมเนี้ยนึกว่ามันลม
ใบที่สิบสามครับจะได้หรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่กล้าดูแล้ว
นี่คือเป็นการทำธุรกิจแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตของกานต์นะครับ ค่อยๆถอยครับ
โอเคโอเค
โอ้โห ท่านผู้ชมท่านคณะกรรมการครับนี่คือยิ่งใหญ่มากครับสถิติประเทศไทยอย่างไม่เป็นทางการนะครับเรียงได้สูงสิบสองใบโดยกานต์ครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ